สบายสบายผักกินครับผม หมูน้ำมันหอยครับผม มา ก็แค่หมู แล้วก็น้ำมันหอย แค่นั้นก็เป็นหมูน้ำมันหอยครับ <laughs> ควันตลบอบอวนไปหมด จิ้มครับ ร้อนๆเลยครับ ว้าว หมูครับ น้ำมันหอยครับ ชิมครับ ขออนุญาตรับประทานอาหารมื้อนี้นะครับ ขออนุญาตรับประทานครับ ร่อยจังฮู้ เมียอยากชิมครับ ตักลาดเลยครับ อุ่นได้ครับ น้ำมันหอยครับ ชิมได้เลยครับ
ชิมครับ
สวัสดีค่ะ
อันนี้ค่ะ
ร้อนนะ ยังไม่เคยผัดน้ำมันหอยให้กินเลย เป็นไง อร่อยไหมเข้มข้นไหม
อร่อยข้น
ไม่เคยผัดให้กินเลยนะเนี่ย จริงๆมันทำง่ายที่สุดแล้วนะหมูน้ำมันหอย ขายได้ไหมแบบนี้
ได้
กี่คะแนน 10 ชิมครับ หมูน้ำมันหอยครับ ร่อยไหม ร่อยไหมครับ โอ้โห โอ้โห กระโดดแบบคอเอียงครับ โอ้โห อร่อยจนพุ่งเหลา <laughs> บาย บายก่อนโม บาย
ถูกด้วย ต้องจูบด้วย
ต้องจูบ
ต้องจูบ
ต้องจูบต้องจูบ
ต้องจูบ